หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะมาคั่วหน่อไม้ คั่วใส่หมู แล้วก็มีวุ้นเส้น ไปเจ้าค่ะไปคั่วกันเนาะ คั่วแบบธรรมดานี่แหละเจ้า คั่วหน่อไม้ใส่หมูเจ้า หน่อสองหางเจ้าป้าดาวคั่วนี่เนาะ ป้าดาวไปซื้อหน่อต้มซุปมาเจ้า มันเป็นหน่อกุนเนาะหน่อในดินนะเจ้า ญี่ปุ่นจะต้มขาย คล้ายๆหน่ออัดบ้านเฮานั่นแหละเจ้า พอเขาซื้อมาแล้วเขาก็เอามาล้างทำความสะอาดให้ดี ใส่ซอสหอยซีอิ๊วขาวลงไปเจ้า ผงปรุงรสนะ เดี๋ยวหน้าไม่เจ้าก็เดี๋ยวป้าดาวใส่วุ้นเส้นเนาะ เอามาแกะมาล่างเอามาหั่นแล้วก็ต้มน้ำทิ้งเจ้าล้างหลายๆรอบ หน่อไม้นะ ซิมดูได้เจ้า ถ้ามันบัดจับเขาก็เติมเครื่องปรุงได้เนาะ เครื่องปรุงใส่เยอะก็บ่ไหว เอาเกลือใส่ดีกว่าเจ้า ใส่ตอนนี้แหละก็เดี๋ยวเอาวุ้นเส้นใส่ หอมหอมเจ้าซื้อมาทำกันดูเนาะ ทำแบบง่ายๆบ้านๆเจ้า นี่ก็เอาวุ้นเส้นใส่เลย ใส่ไปเจ้าหนึ่งห่อเจ้า ถ้ามันแห้งเกินไปเฮาเยาะน้ำได้เจ้า เพราะวุ้นเส้นนี่ป้าดาวแจ่บะไข่อืดละเหรอ แจ่ด่วนอีกอะ อืมเหมาะเจ้า น่ากินน่ากิน หยดน้ำอีกนิดนึงเจ้า วุ้นเส้นมันอืดเนาะจะไม่หมอกอะ ป้าดาวแจ่วุ้นเส้นมันเหมือนไข่นิ่ม ว่าเจ้าทำกันดูเจ้าง่ายๆ นี่มันเป็นพริกเผ็ดมาเอาใส่ที่หลังเจ้าบอกคนมัน <laughs> บอกคนมันนี่ก็เอาใส่ที่หลัง ผงชูรสเจ้า เอาละ เดี๋ยวก็คนเจ้าปิดเลย คั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าคั่วหน่อไม้ดอกไม้ ใส่วุ้นเส้นใส่หมู ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้กันนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ